นี่เราก็จะมาอยู่ใน map Tell Me นะครับ ก็เป็น map แนว obby นะที่คนหนึงจะต้องปิดตานะครับ แล้วคนหนึงก็จะต้อง boost ไมค์ใส่อีกคนหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ผมก็มากับน้องนะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปเข้ากันโทรแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเคตรงตรงเลยตรงเลย ยาวๆ เฮ้ยขวาขวานิดนึง เฮ้ยถอยถอยก่อนถอยก่อนมันติด โอเคถอยอีกถอยอีก กระดึบไปทางขวานิดนึง กระดึบขวาอีกขออีกขออีกนิดนึง โอเคตรงตรง นั่นแหละ ตรงอีกตรงยาวๆเลี้ยวขวา กระโดดโดดรัวๆ นั่นแหละ สวยตรงตรงเฮ้ยขวาขวา ตรงเลยตรงเลย เออเอ้ยตกตกนะตกนะ ตรงตรงตรง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง โอเคตรงตรงเลย ชิวอ่ะ เลี้ยวขวา ขวาขวาไม่ใช่ซ้ายไม่ใช่ซ้าย เฮ้ยอย่าเดินนะ ขวาซ้ายนิดนึงนั่นแหละ โอเคตรงตรงขวาขวา โอเคตรงเลยตรงเลย อย่าเดินสุดนะ ซ้ายซ้ายนิดนึง โอเคตรงยาว โดดด้วย นั่นแหละ แล้วก็เลี้ยวขวา โดดด้วยโดดสแปมโดดแล้วเลี้ยวขวา นั่นแหละ โดด โอเคซ้ายซ้าย ซ้ายอีก ตรงตรง โดด ขวาขวาหันขวา โดด อุ้ยอันนี้โอบบี้ถอยหลังกระโดดถอยหลังกัน โอเคแล้วก็เดินหน้าโดด อันนี้ตรงมากเฮ้ยไม่ได้เอาใหม่ เฮ้ยได้เฉย เลี้ยวซ้าย อุ้ย ซ้ายโดดเลยโดดเลย เอาว่ะแล้วก็ซ้าย โดด ขวา ซ้ายซ้ายซ้าย ขวาเยอะไปหน่อยโอเคเฮ้ย โอเคตรงตรงตรง ตรงโดด แล้วก็ขวา ตรง โดดด้วย โอเคอันนี้ตรงแล้วโดดรัวๆโอเคพอโอ้ยนี่เป็นสะพาน ตรงตรง เฮ้ยอย่าตรง หันขวานิดนึง โอเคตรงเลยตรงเลย ขวานิดนึงขวานิดนึง โอเคตรง ยาวๆซ้าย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  เฮ้ยซ้ายนี่มันอะไรวะลองกระโดดลงไปเฮ้ยตรงตรงตรงก่อนตรงก่อน เฮ้ยไม่ดีกว่าขวาเอ้ยใจเย็นๆขวาขวา โอเคตรง กระโดด เฮ้ยซ้ายซ้าย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นซ้ายนั่นแหละตรง ตรงเลยตรงเลย กระโดด กระโดดกระโดดซ้ายทางซ้ายอ่ะ โอเค กระโดดซ้ายอีก โอเคเอาอีกเอาอีก แล้วก็หันซ้าย หันซ้ายหันซ้ายอีกหันซ้ายอีก โอเคตรงตรง นั่นแหละเอ้ยใจเย็นขวาเอ้ยหยุดหยุดหยุดขวาขวา เกือบแล้วเกือบแล้ว เอาไม่ใช่อันนี้ที่ไหนวะเนี่ย มาผิดทางเฮ้ยถูกแล้วถูกแล้วซ้าย
One eternity later.
ไปอีกไปอีกเรื่อยๆอีกสองขั้น หนึ่งสองสาม เอาอีกเอาอีกหนึ่งเอาอีกหนึ่งขั้น แหละหันขวา แล้วก็ยาวๆโดด โดดยาวๆโอ้ยหยุดหยุด เหี้ยมาไหนแล้ววะ หันซ้ายหันซ้าย ตอนนี้เราติดอยู่เอ้ยอย่าเดินอย่าเดินใจเย็นใจเย็น หันกลับหลังหันอะ เออนั่นแหละอุ้ยไปได้อีก ขวาหันขวา เอ้ยไม่ใช่นี่ซ้ายนี่ซ้าย หันขวา โอเคตรงค่อยๆนะนี้ โอ้ยอย่าหันนะ ตรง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  แม่งโคตรเสียว ตรงตรงตรง ตรงยาวเลยยาวเลย นั่นแหละสวยสวยยาวอีกเอาอีกเอาอีก โอเค แม่งใจหายหมดเลย หันซ้าย อันนี้โดดถึงปะไม่ถึงหรอก หันซ้ายหันซ้าย กระเถิบซ้ายกระเถิบซ้าย มันติดร่องอยู่อะ ถอยหลังถอยหลังอย่าเยอะนะอย่าเยอะนะ เอาอีกเอาอีก โอเคหันซ้าย ตรงตรงเอ้ยหยุดหยุดหยุด หันขวามานิดนึง โอเคโอเคตรงตรงยาวๆอันนี้ยาวๆไม่ต้องจอด ชิวชิวอันนี้ชิวโดด หยุดโอเคหันขวา นั่นแหละกลับมาเอ้ยเดี๋ยวนี่จะกลับไปที่เดิมอีกแล้ว โอเคโดดโดด โอเคหันขวา ตรงตรงตรงโดดตรงโดด โอเคชิดชิดไว้ชิดไว้นั่นแหละตรงโดดยาวๆมีหลายขั้น นั่นแหละเอาอีกเอาอีก โดดโอเคหันขวา หันขวาหันขวา นั่นแหละ เอาเหมือนตะกี้เลยยาวๆ แต่ไม่ต้องยาวมากเดี๋ยวตกอีก เฮ้ยสองขั้นสองขั้น หนึ่งตรงตรงอีกตรงอีกโดด สองโอ้ยหยุดหยุดซ้าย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  โอเคโดด อันนี้ขั้นหนึ่ง แล้วก็ตรงตรง นั่นแหละ ตรงตรงยาวๆเลย นั่นแหละแล้วก็ ตรงตรงยาวๆอีก เดี๋ยวมันจะมีกำแพงอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวติดเดี๋ยวบอกตรงยาวๆเลย อันนี้มันไม่ใช่ขวานิดนึงกระเดิบขวานะไม่ต้องหันหน้า โอเคขวาขวาอันนี้ติดกำแพง หันซ้ายซ้ายนิดนึงโอเค กี่ขั้นเนี่ยสามสี่ห้าห้าขั้น หนึ่งสอง สาม โอเคสี่สี่ขั้นละ ห้าขั้นเอ้ยมีหกว่ะหกขั้นหกขั้น โอเค อุ้ย อะไรวะเนี่ยกระโดดข้ามมาเลย เอาอีกเอาอีกขั้นหนึ่ง โอเคไปขวาขวาขวา ขวาขวาตรง โอเคโอเคอ้าวกดผิด ตรงตรงกระโดดตรงโดดตรงโดด สามขั้น นั่นแหละขวา มันมีป้ายอะไรไม่รู้บอก checkpoint มั้น่ะ ขวา ขวาอีกขวาอีก อุ้ยข้างหน้ามี checkpoint น้อง ตรงแล้วโดดอันนี้ต้องโดดนะ obby อุ้ยสวยสวย ตรงตรง ฟินเดออะไรไม่รู้ หาแคมป์ไฟ to checkpoint เฮ้ยตั้งไง ตรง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 ซ้ายตรงซ้าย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  นั่นแหละเอ้ยเดี๋ยวซ้ายซ้ายตรง เอ้ยเดี๋ยวตกตกตกซ้ายซ้าย เคนั่นแหละเจอแคมป์ไฟแล้วซ้ายอีกซ้ายอีกนิด เอาให้ชัวร์นั่นแหละตรงตรง ยาวๆไม่มีตกละ อาจารย์นะ เจอแคมป์ไฟแล้วนั่นน่ะโดดเลย อีกขั้นนึง เดี๋ยวขอหา checkpoint แบบ น่าจะ checkpoint ละลองเหยียบแท่นไฟดู ไปเลยเหยียบเลยตรง สวย ตรงนี้น่าจะมองไม่เห็นเดินติด ตอนนี้เราอยู่ที่200เมตรแล้วน้องตอนนี้400เมตรละ กลับมา0เมตรละตะกี้ตก เลยจนมุมเลย หันหลังหันหลัง เคนั่นแหละ โดนต่อ